สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เจอกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่ สิบหก นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แนวทางของเรานะครับวันที่ สิบห้า นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมวันที่ สิบหก เนาะวันที่ สิบห้า ลาวสตาร์ผมให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออก หก เจ็ด สี่ กับ แปด สี่ เนาะศูนย์ไม่มานะครับ แต่ว่าท่านใดเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างของเรามาตัวเจาะ สี่เจ็ด นะครับผมเนาะเน้น สี่เก้า นะครับแต่เข้ามา เจ็ดสี่ แปดสี่ เนาะ นะครับสี่มาบนล่างเลย ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้ สาม กับ เก้า ผลที่ออกนะครับ เจ็ด สาม สาม หนึ่ง แปด นะครับ เก้า ไม่มาใครเอา สาม ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ สามสาม เน้น สามสี่ เนาะมา สามสาม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง ส่วนแนวทางนะครับผมของวันที่ สิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับแล้ววันนี้ก็ขอให้แนวทางเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับลาวสตาร์นี่ก็ ออกผลพร้อมรัฐบาลไทยเนาะนะครับ ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้านะครับ รูดไปที่เลขเก้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะครับสามตัวสามเก้าเจ็ดนะครับ นะครับผมตัวเน้นนะครับตัวเน้นตัวเจาะ จะเป็นที่ เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็ สามเจ็ด นะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปด รูดไปที่เลขแปดนะครับ แปดก็จะมีที่ แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า นะครับ สองสี่ สองหนึ่ง สองเจ็ด นะครับ สามตัวนะครับให้ไปที่ สองแปดสี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ